สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดนะครับนี่เลยการ์ดไฟแวนการ์ดนะครับ ผมไปตลาดนัดไปเจอการ์ดไฟแวนการ์ดมาเลยซื้อมานะครับ นี่เลย นะครับผมซื้อมาสิบอันสิบซองนะ ซองละสิบบาทที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายนะครับซองละสิบบาทนะถูกดี เลยเลยซื้อมา มารีวิวนะ เลยซื้อมารีวิว ปกติที่ผมจะสะสมสะสะสมพวกของเล่นนะ ผมสะสมการ์ดไฟก่อนนะครับ การ์ดไฟแวนการ์ดก่อนนะครับ ผมสะสมพวกการ์ดไฟแวนการ์ดก่อนนะ เลยเลยมาสะสมของเล่นนะ มาแกะกันเลยซองแรก ผมซื้อมาสิบสองประมาณร้อยเดียวนะครับ ซื้อมาสิบสอง นี่ อยากให้ดูข้างหลังก่อนนะ เนี่ยข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้เขียนว่าการ์ดไฟแวนการ์ดนะ เอาไปเล่นได้นะ เอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ตอนสมัยนี้อาจจะหายากๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีคนเล่น เลยนี่เลยนะครับ เกรดสาม ดูดูตรง โอ้ยกล้องไม่ยังโฟกัสเนี่ยเกรดสามข้างบนเนี่ยนะครับ นี่เลย พลังไม่เหมือนกันนะ แต่ละเกรดอะพลังไม่เหมือนกัน อันนี้หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ เกรดสาม อันนี้หนึ่งหมื่นนะ เกรดสองหนึ่งหมื่น แต่ละแต่ละเกรดอะพลังมันไม่เท่ากัน เกรดศูนย์ สี่พันนะครับ พลังโจมตีนะครับเห็นไหม ก็เยอะอยู่ที่ผมซื้อมานะ มันสะสมง่ายอะไรนะ มันไม่ไม่กินพื้นที่อ่ะ ซื้อแฟ้มมาก็ใส่แฟ้มได้เลยนะครับ สวยนะครับ บางคนมันไม่เอาไปเล่นมันไม่เอาไปขายสะสมอย่างเดียว เอามันเอาไปเก็งกำไรอะนะครับ การ์ดการ์ดนะ การ์ดแต่ละใบอะราคาไม่เหมือนกันนะครับ การ์ดแต่ละใบราคาไม่เหมือนกัน นี่หกพันเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดพันเนี่ยราคาไอ้นี่แต่ละเกรดไม่เหมือนกันเลยนะ บางทีก็ผมอาจจะได้ซ้ำๆมาด้วยนะ นี่ เกรดสองมีเกรดสี่ด้วย เกรดสี่หมื่นสามอ่ะนะครับ เกรดสี่หมื่นสาม เกรดหนึ่ง เอาเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะเนี่ยนะครับ เอาไปเล่นกับเพื่อนได้ ลองหาซื้อดูเอามาเล่นดูนะ ถ้าซื้อแบบกล่องอะมันจะมี คล้ายๆเหมือน อะไรนะ เหมือนเอา เหมือนเป็นสนามนะนะครับ เป็นสนามแข่งการ์ดนะครับ เหมือนสนามแข่งการ์ดนี่อะไร แปดพัน เกรดสองแปดพัน เกรดสามนี่ หนึ่งหมื่นแต่ละเกรดอะราคาไม่ไอ้นี่พลังไม่เหมือนกันเลย นะครับนี่หนึ่งหมื่น ถ้าท่านผู้ชมอยากสะสมการ์ดอะสะสมได้นะการ์ดการ์ดไฟแวนการ์ดหรือการ์ดสปิริต การ์ดยูกิ อะไรเนี่ยนะครับ มีรายการ์ดการ์ดวันพีซมั่งอะไรมั่งนะ เก็บเก็บสะสมได้นะ ผมอาจจะเก็บรายการ์ดหน่อยนะครับ บางทีก็ลงลงลืมมั่งบางทีก็การ์ดโปเกมอนมั่งอะไรมั่งนะครับ นี่เลย ต่อไปการ์ดกล่องไอ้ซองที่สอง ตอนผมยังเรียนอยู่อ่ะตอนป ห้า ป หกอ่ะตอนผมยังเรียนอยู่นะ เนี่ยผมซื้อการ์ดแบบนี้มาการ์ดไฟเป็นการมาเล่นกับเพื่อนนะ บางที่ก็เล่นความสนุกเท่านั้นนะฮะ บางที่ก็แพ้บ้างชนะบ้างนะนะครับบางทีเล่นไปเล่นมาจนครูยึดอะนะครับบางทีก็มีนะ จนครูยึด เกรดสองเกรดหนึ่งเกรดสองเก้าพันเกรดหนึ่งหกพันนะครับ เจ็ดพัน กล้องมันไม่ยอมโฟกัสเลยนะ เกรดสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เกรดสอง เก้าพัน เกรดสี่ หมื่นสาม เกรดศูนย์ ห้าพัน เกรดศูนย์ สี่พัน เกรดสอง เก้าพัน เกรดหนึ่ง หกพัน เกรดศูนย์ ห้าพัน เกรดสองเก้าพัน เกรดศูนย์ ห้าพัน เกรดสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เกรดสองเก้าพัน เกรดหนึ่งหกพัน เกรดศูนย์สี่พัน เกรด เกรดสามหนึ่งหมื่น เกรดสองเก้าพัน เกรดสามหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เกรดสาม หนึ่งหมื่นเกรดเกรดศูนย์ห้าพันเกรดสามหนึ่งหมื่นเกรดหนึ่งเจ็ดพันเนี่ยเป็นบางเกรดนะ เป็นบางเกตอะ บางเกตไอ้นี่หลักไอ้ พลังโจมตีไม่เหมือนกันเลยนะครับ เป็นบางใบเอาไว้ฮิลบางใบเอาไว้ เพิ่มพลังให้ศัตรูโจมตีนะให้ฝั่งเราโจมตีได้นะครับ เมื่อก่อนนะผมเล่นอะเมื่อก่อนอะเคยฮิตมาก่อนการไฟแวนการ์ดอะ ทางโรงเรียนผมอะเล่นการ์ดไฟอะตอนพักเที่ยงอะนะครับ ตอนพักเที่ยงเล่นการ์ดไฟกันอะโอ้โหฮิตมากสมัยตอนผมยังเรียนอยู่อะ สี่พันเกรดศูนย์นะ เกรดหนึ่ง เจ็ดพัน เกรดห้าเอ้ยไม่ใช่เกรดห้าเกรดศูนย์ห้าพัน เนี่ยแต่ละใบอะ ไม่เหมือนกันนะแต่ละใบอะถ้าใครเล่นนะ เล่นกับเพื่อนได้ซื้อมาเล่นกับเพื่อนได้ต้องมี คล้ายๆเหมือนกระดาษแผ่นใหญ่ๆอะคล้ายๆเหมือนสนามแข่งอะนะครับต้องมีสนามแข่งก่อนถึงจะเล่นได้นะ มันจะมีคู่มือบอกเล่นยังไงยังไงนะครับ มันจะมีคู่มือบอกมันจะเล่นยังไงยังไง นี่เลย เนี่ยที่เขาเรียกตรง ตรงคอเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าคอนะ เนี่ยคอสีแดงเพิ่มพลังโจมตีนะคอสีแดงเอาไว้เพิ่มพลังโจมตี เกรดสามเนี่ยผมมีแล้วแต่มันซ้ำนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ผมเก็บอยู่นะ อันนี้เอาไว้ฮิวนะเนี่ยเอาไว้ฮิวที่ เราโจมตีนะโดนโจมตีอ่ะ อันนี้ นี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยสีฟ้าเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ นะครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ผมซื้อมาเยอะ สิบสองอ่ะ โอเคอย่างนี้นะ อันนี้ซ้ำอีกแล้วนะเนี่ยซ้ำ แต่ละใบอ่ะ แต่ละใบอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะอันนี้ผมมีแล้ว แต่คนถ้าคน ติดต่อจากผมนะผมขายไหมแต่ผมไม่ขายอ่ะผมจะเก็บไว้ให้ลูกหลานให้ดูว่าสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นชวดอ่ะ มันเป็นแบบไหนที่เคยเล่นการเป็นแบบไหนนะ นะครับเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดู นะครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดู นี่เลย แค่นี้ โอเค ผมอะสมัยที่ผมเรียนอะมีเป็นพันใบคิดดูนะ เนี่ยที่ผม เล่นการ์ดไฟแบบนี้นะซื้อแต่การ์ดไฟอะมีเป็นพันใบอะคิดดูนะครับ ตอนเนี้ยหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ ตอนนี้เรือน้อยอะนะครับเนี่ยการ์ดไฟอะตอนนี้เรือน้อยลงละ เมื่อก่อนอะมีเยอะมากเป็นกองอะ เป็นกองเลยอะนะครับ นี่เลย นี่เลย เมื่อก่อนนะผมชอบเล่นการ์ดไฟมาก นะครับเล่นการ์ดไฟบางครั้งมากนะนะครับ บางทีผมก็มีเรื่องไปหา หาทาการ์ดไฟนะการ์ดไฟอะนะครับบางทีอะ ทาคนอื่นมาทาการ์ดไฟนะไม่ใช่ทาต่อยนะผมไม่ชอบทาต่อยชอบทาการ์ดไฟมากกว่า นะครับได้ยังไง ลองทาการ์ดไฟให้ใครเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนอะไรเนี่ยนะครับมาก่อนนะนะครับ ใครเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน <laughs> ก่อนผมผมชอบเล่นมาก ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเก็บสะสมอย่างเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเก็บสะสมอย่างเดียวแหละ นี่เลย การ์ดสวยๆนะหาซื้อมาเก็บดีกว่านะอย่าเผื่ออนาคตมันหายากนะ นะครับเพื่ออนาคตมันหายาก โอเคนี่ มันกระต่ายมันจิงจอก เกรดสามหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ ลองลองซื้อมาเล่นได้นะครับอยากเล่นกับเพื่อนกับ กับพี่น้องนะลองซื้อมาเล่นได้นะนะครับในเซเว่นก็มีขายอยู่นะครับ ในเซเว่นอะยังมีขายกล่องหนึ่งอะหกสิบเก้าบาทนะ นะครับในเซเว่นอะกล่องกล่องหนึ่งหกสิบเก้าบาท อาจจะบางเซเว่นก็อาจจะไม่มีขายบางเซเว่นอาจมีขายนะ นะครับเป็นบางเซเว่นนะ นี่เลย เหลืออีกสี่ซองนะก็จะหมดแล้ว โอ้ลืมดู ลืมดูตอนอัดโอ้สิบสองนาทีกว่าแล้วสิบสามนาทีแล้ว อัดเพลินหน่อยนะครับมันเยอะ ผมอาจจะอัดยาวๆก็ได้มันเยอะนะ นี่นะ เหมือนมีนกเหมือนมนุษย์นกเลยนะครับเหมือนมนุษย์นก เรื่องมือนะ ท่านผู้ชมอาจจะซื้อมาสะสมหรือขายหรือ เล่นก็ได้นะ เดี๋ยวเผื่อมีราคานะครับ เดี๋ยวเผื่ออนาคตมันมีราคานะ ซื้อมาเก็บดีกว่านะ บางคนอะชอบสะสมการ์ดสะสมการ์ดอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห บ้านบ้านหลังหนึ่งอะมีแต่การ์ดการ์ดการ์ดนะสะสมการ์ดคิดดูนะที่คนสะสมการ์ด นะครับบางคนก็สะสมพวกโมเดลอะไรก็ตามนะครับ อันนี้ เบอร์สามเจ็ดสีนะ บางคนสะสมแต่การ์ดนะเยอะเป็นหมื่นเป็นแสนใบคิดดูได้นะ บางคนก็สะสมพวกโมเดลหรืออะไรเนี่ยโมเดลรถเหล็ก อะไรเนี่ยก็ตามนะครับ บางคนก็ชอบนะ บางคนก็สะสมตุ๊กตามั่งอะไรมั่งนะครับ นี่ ส่วนผมอะสะสมพวกโมเดลกับการ์ดนะ จุดเริ่มต้นที่ผมสะสมการ์ดนี่เลยนะครับที่จุดที่ผมสะสมโมเดลอะจุดเริ่มต้นสะสมการ์ดนะ นะครับจุดเริ่มต้นสะสมการ์ดเลย นี่นะ บางใบก็ซ้ำบางใบก็ไม่ซ้ำนะ ถ้าต่อไปนะถ้า ถ้าผมมีตังพอประมาณอาจจะซื้อแฟ้มมาใส่การ์ดก็ได้นะครับ ซื้อมาหลายหลายหลายแฟ้มหน่อยเอามาใส่การ์ดนะครับ จะได้ไม่ต้อง ใส่ถุงอะไรเนี่ยนะครับ การ์ดผมอะยังใส่ถุงรวมกันอยู่เลยนะครับ นะครับ ยังไม่ค่อยมีแฟ้มผมมีแค่สามแฟ้มอีกแฟ้มหนึ่งใส่การ์ดทรานส์ฟอร์เมอร์อีกแฟ้มใส่การ์ดโปเกมอน อีกแฟ้มก็ใส่การ์ด อาพิฆาตอสูรนะ แยกแต่ละแฟ้มเลยแฟ้มอันไหนการ์ดอะไรแฟ้มอันไหนการ์ดอะไรนะครับ ผมจะหาซื้อแฟ้มใส่การ์ดนะ นี่เลย เกรดสี่เกรดสี่ผมเริ่มมีเยอะแล้วนะ นี่เลย สิบห้านาทีสิบหกนาทีแล้วนะ แต่ละใบอ่ะอาจจะหายากแต่ละใบอาจจะหาง่ายนะ นะครับ บางใบหายากบางใบหาง่าย ที่บางคนมาปล่อยการ์ดอ่ะปล่อยราคาถูกๆอาจจะซื้อก็ได้นะนะครับ ถ้าคนปล่อยราคาถูกๆ ต่อไปนี่ ซองสุดท้ายแล้ว นี่ซองสุดท้ายแล้ว การ์ดสวยๆทั้งนั้น ซื้อมาเก็บดีกว่านะครับ นี่เลย บางคนอาจจะเก็บการ์ดโปเกมอนบางคนก็เก็บการ์ดไฟบางคนเก็บการ์ดสปิริตนะ การ์ดยูกิอะไรนะนะครับ นี่แหละ โอเคหมดแล้วนะนะครับ หมดแล้วกองหมดแล้ว สิบสองนะได้กองใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เลยสิบสองได้กองใหญ่ๆ หาซื้อลองหาซื้อตามร้านขายพวกของเล่นนะ นะครับของเล่นราคา ร้านร้านขายถูกๆนะอาจจะมีการขายก็ได้นะครับ ถ้าร้านขายของเล่นถูกๆนะ ลองหาซื้อดูนะครับ ถ้าถ้าอยากซื้อในเซเว่นก็ซื้อได้บาง บางเซเว่นนะ บางเซเว่นขายหกสิบเก้าทุกทุกทุกสาขานะไม่รู้จะมีขายอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ การ์ดไฟแวนการ์ดนะ กล่องหนึ่งมันหกหกสิบเก้าบาทเจ็ดง่ายๆเจ็ดสิบบาทนะหาซื้อได้นะ นี่เลย ถ้า ถ้าผมหาพวกโมเดลการ์ดมานะเดี๋ยวผมเอามารีวิวท่านให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย